เรื่องย่อละครเรื่องไฟรักเกมร้อน พิรยา พิน ลูกสาวคนโตของพีระเดช ปลัดกระทรวง และมัทนาเจ้าของธุรกิจจิวเวลรี่ ได้แต่งงานกับปาณัท นนท์ ลูกชายคนโตของเปรมสุดา เลขาของพีระเดช อย่างเรียบง่ายที่โบสถ์ในสเปน หลังฮันนีมูนทั้งคู่กลับมาและพบว่าพศินหรือพัดน้องชายของปาณัทมาพักอยู่กับพสิกา หรือพันน้องสาวของพีรยา และทั้งคู่หลงรักกัน ปาณัทที่เก็บงำความลับบางอย่างไว้ เครียดมากจึงเล่าความจริงให้กับพศินฟังพศินจะรักกับพสิกาไม่ได้ เพราะแท้จริงแล้วพสิกาเป็นน้องสาวต่างแม่ของพศิน เปรมสุดาแอบเป็นบ้านเล็กของพีระเดชมานานแล้ว และพศินก็คือลูกของพีระเดชที่เกิดจากเปรมสุดา ส่วนปาณัทเป็นลูกติดของเปรมสุดามา แต่แล้วความลับก็แตกเมื่อพิรยากับพสิกาก็จับได้ว่าพศินนามสกุลเกียรติดำรงกุลเหมือนกับพวกเธอ พิรยาโกรธปาณัทมากที่ปิดบังเรื่องแม่เป็นเมียเก็บกับพ่อของตัวเองมานาน ตัดขาดกับปาณัทขณะที่พสิกาโทรไปฟ้องมัทนาที่อยู่กรุงเทพมัทนาตามไปอาละวาดพีระเดชกับเปรมสุดาจนช็อกและกลายเป็นบ้าพสิการรับสภาพบ้านแตกไม่ได้หนีออกจากบ้านและหายสาบสูญไปพีระเดชทิ้งมัทนาเด็ดขาดมาอยู่กินกับเปรมสุดาแม้จะโกรธเกลียดปาณัทที่ไปรักกับลูกสาวตัวเองและเป็นต้นเหตุให้ความลับแตก ปาณัทกับพศินจำต้องทิ้งปัญหาทุกอย่างกลับไปเรียนต่อที่ต่างประเทศขณะที่พิรยาต้องดูแลมัทนาและธุรกิจจิวเวลรี่ของมัทนาตามลำพัง เวลาผ่านไปปีกว่าหลังจากมัทนาล้มป่วยธุรกิจจิวเวลรี่ที่เคยเฟื่องฟูก็เริ่มขาดทุน วิวัฒน์คู่แข่งของธุรกิจก็มาแย่งตัวนักออกแบบเก่งๆของพิรยาไปจนเกือบหมด ฝ่ายปาณัทหรือหมอนนท์เรียนสำเร็จกลับมาและกลายเป็นหมอหนุ่มเนื้อหอมเมื่อได้พิสูจน์ความเก่งในการเป็นมือหนึ่งผ่าตัดเคสของรัฐมนตรีแทนอาจารย์หมอสมชาติที่ผ่าตัดหนักมาตลอดคืน หนึ่งในบรรดาสาวๆที่มาหลงเสน่ห์ปาณัทนั้นรวมไปถึงวาสิตาหรือคุณวาวาลูกสาวผู้อำนวยการโรงพยาบาลวาสิตาตัดความสัมพันธ์กับหมอณัฐวุฒิอย่างไม่ใยดีเมื่อตกหลุมรักปาณัท วาสิตาพยายามทำดีพิชิตใจปาณัททุกอย่างขณะที่พิรยาปิดใจไม่ยอมรับความห่วงใยจากปาณัทด้วยความแค้นใจว่าปาณัทคือลูกของคนที่สูบเงินทองและความสุขไปจากครอบครัวของเธอจนในที่สุดปาณัทก็ตกลงแต่งงานกับวาสิตา ขณะที่พิรยากำลังทุกข์สาหัสเมื่อธุรกิจจิวเวลรี่กำลังจะล้มละลายบ้านที่เอาไปจำนองกำลังจะถูกธนาคารฟ้องและยึดอาการของมัทนามีแต่ทรงกับทรุดพสิกาก็ยังตามหาไม่พบพิรยาแค้นมากที่ถูกทอดทิ้งจึงตัดสินใจจะแก้แค้นทุกคนที่ทำลายครอบครัวของเธอในวันมั่นของปาณัทกับวาสิตาที่โรงแรมพสิกาปรากฏตัวขึ้นและทำลายงานมั่นโดยประกาศว่าปาณัทเป็นสามีของตัวเองที่แต่งงานกันแล้วในโบสถ์ที่สเปนทำเอาทุกคนในงานชุลมุนด้วยความรักที่ปาณัทมีให้พิรยามากเหลือเกินเขาตัดสินใจจูงมือพิรยาออกจากงานมั่นไป และกลับไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสามีภรรยาโดยไม่สนใจว่าใครจะว่าอย่างไรขอให้เขาได้รักและอยู่กับพิรยาก็พอโดยหารู้ไม่ว่าแผนแก้แค้นของพิรยาเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นพิรยาจะแก้แค้นปาณัทเปรมสุดาและพีระเดชอย่างเจ็บแสบยังไงต้องติดตามได้ในละครเรื่องไฟรักเกมร้อนที่เตรียมออกอากาศเร็วๆนี้ทางช่องเจ็ดสี